สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ FC นะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดต ความอ้วน อันนี้นะคะคือ น้องน้ำตาลค่ะ โอ้โหกำลังอร่อยนะคะ ส่วนคนนี้นะคะ คือ น้องไว้ค่ะ น้องไว้ตาสวยเพื่อนๆจำได้ไหมคะ เพื่อนนะคะ อ้วนค่ะ ตอนนี้เริ่มอ้วนกันใหญ่แล้วนะคะ ดูพุงสิคะพุยกันเลยค่ะ แล้วก็ดูนะคะ น้องน้ำตาลก็พุงพุยค่ะ นะคะ อ้วนมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ นี่ดูนะคะกำลังกินมื้อเย็นกันแล้วนะคะ ดูหน้าน้องค่ะ ตอนกินหญ้าค่ะ แซ่บค่ะ นี่นะคะ ลาเต้ วันนี้ลาเต้เป็นไรคะ ลาเต้ร้องไห้เสียใจอะไรเอ่ย นะคะ ลาเต้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยสะบัดกันใหญ่เลยค่ะทำไมคะวันนี้ญาติเป็นอีหยังคะ นะคะ น้องน้ำตาล น้องน้ำตาลเชื่องค่ะ อ่ะพี่บนคะ มีอะไรแนะนำทำไมน้องวัวถึงอ้วนขนาดนี้คะ ทำไมวันนี้อ้วนเพื่อนอ้วนจังคะ
ก็ช่วงนี้ยังไม่ถึงฤดูกาลทำนานะคะ เขาก็
พี่ต้องพูดดังๆหน่อยค่ะไม่ค่อยได้ยิน
ได้ไปออกทุ่ง ได้ไปเล็มหญ้าตามทุ่งนาได้เดินก็เลยอ้วนเป็นพิเศษอะค่ะ ไม่เหมือนช่วงหน้าฝนจะอยู่แต่กับคอก
อ๋อค่ะ
ไม่ค่อยได้เดิน มันก็จะหงุดหงิดถึงให้กินเยอะเท่าไหร่ก็จะไม่ค่อยอ้วนอะนะคะ ถ้าหน้าฝน
ค่ะ นี่นะคะ อันนี้น้องน้ำตาลนะคะ น้องน้ำตาลก็เชื่องค่ะ วันนี้น้องน้ำตาลให้จับนะคะกำลังกินหญ้าเพลินๆค่ะ หูก็จับได้นะคะ เพื่อนๆ อุ้ย ต่อบินค่ะ <laughs> ต่อบินมาแอดมินค่ะ นี่ดูนะ ดูหูเพื่อนนะคะ สวยมากเลยค่ะ ดูนะคะ เพื่อนก็เริ่มมีเขา แล้วพี่บนคะ เนี่ย อย่างน้องเนี่ยพุงโตขนาดเนี้ย น้องต้องกินหญ้านานขนาดไหนคะถึงพุงโตคะเนี่ย อย่างน้องไว้นะคะ
อันนี้เพิ่งจะออกทุ่งได้ประมาณเดือนกว่าๆเองนะคะ เมื่อก่อนก็อยู่แต่กับคอกผอม แต่พอได้เดินได้เล็มหญ้าเล็มฟางตามทุ่งนาก็แป๊บเดียวก็อ้วนแล้วค่ะ
ค่ะ ดูลาเต้สิคะ กินกันใหญ่ค่ะ นี่คนนี้ก็อ้วนนะคะ ดูพุงค่ะ เนี่ยอ้วนมากเลยค่ะ จับพุงเล่นได้ค่ะ อ้วน พุงยุ้ยนะคะ พี่ใช่ไหมคะ ตอนแรกเพื่อน
ใช่ค่ะ
พุงไม่ได้ยุ้ย ตอนนี้พุงยุ้ยมากเลยค่ะจับได้
เมื่อก่อนจะเห็นซี่โครงผอมเห็นซี่โครงเลย
นี่ค่ะ ตอนเพื่อนกินนะคะ เล่นได้ค่ะเป็นทีเผลอ
แมลง เยอะ
<laughs> เล่นได้ค่ะ นี่นะคะ ดูสิคะพุงอ้วนมากค่ะ จับได้ค่ะ เท้าก็สวยเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ กำลังกินลุมกินกันอยู่เลยค่ะ เนี่ยไอ้บนค่ะ แล้ว มีคนถามว่า น้องข้าวเหนียวอะ ไม่ใช่ค่ะ น้องไว้นะคะ เป็นลูกของข้าวเหนียวใช่ไหมแล้วข้าวเหนียวเนี่ยค่อยเคยบอกว่า ค่อยอ่ะเพื่อนอ่ะ ตัวขาวจั๊วทำไมน้องไว้ถึงมีขนไม่ขาวจั๊วมากเหมือนอีแม่เพื่อนคะ
เพราะว่าเป็นลูกผสมค่ะ พ่อของเขาเป็นบราหมันสีแดง
อ๋อค่ะ
ลูกพ่อปีเตอร์
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะ น้องกำลังโชว์พุงค่ะ นี่นะคะ สมัยก่อนนะคะ ตอนที่มาแรกๆนะคะ นี่ค่ะก็จะเห็นซี่โครงแต่ตอนนี้นะคะซี่โครงไม่มีค่ะ
ตรงนี้จะเห็น เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยเห็นแล้วเห็นแต่พุง
เห็นแต่พุงค่ะ พุงล้วนๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ
เหมือนท้องเลย
เนี่ยเหมือนคนท้องค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เพื่อนก็ไม่ว่าค่ะ เดี๋ยวจับพุงได้ค่ะสมัยก่อนนี่คือจะมีซี่โครงแนวนี้ใช่ไหมคะ
พุงสั่น
พี่คะ ซี่โครงเพื่อนจะมีแนวไหนคะ
ตรงนี้
แนวนี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ นะคะ เพื่อนก็กินเก่งแล้วก็อ้วนตุ้ยนุ้ยนะดูจากพุงอะเหมือนท้องจริงอะให้ดูไกลๆนะคะ เนี่ย คืออ้วน <laughs> พุงโยค่ะ แล้วก็ดูสิคะ เพื่อนน่ะกินอร่อยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูอีกคนอื่นนะคะ นี่นะคะ คนนี้ก็กินกันเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือแม่ลูก จอมซ่านะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เราอยู่ใกล้ไม่ได้ค่ะ เพื่อนกำลังกินข้าว อันนี้นะคะ เป็นแพนเค้กนะคะ แพนเค้กนี่ก็อ้วน อ้วนคือกันค่ะ ดูพุงค่ะ นี่นะคะ แพนเค้กเหวี่ยงนะคะ
ดูสิชนอันนั้นแตก3ชิ้นน่ะบ่ออาหารเขา
อะไรคะ อ๋อ ชนบ่ออาหารแตกค่ะ ไม่ทันใจนะคะ นี่นะคะ แพนเค้กนะคะ เพื่อนก็ มีการแอบมองนิดนึง แต่ลูกเพื่อนก็แอบดูค่ะ จะชอบเอาเข่ามานะคะ แต่ว่าเพื่อนก็ยังเล่นได้ แต่ดูสิคะ ตุ้ยทุกตัวเลยค่ะ ดูนะคะ พุงออกค่ะ เนี่ย ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นพุงไหมคะ พุงโยเลยค่ะ
ถ่ายนกเขาด้วยมีนกเขาด้วยคู่
นี่นะคะ ฟาร์มนี้นะคะ ขอบอกนะคะ ธรรมชาติมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ มีนกเขาด้วยค่ะ 2 ตัวนะคะ แล้วก็ยังมีแม่ไก่ นี่ค่ะ แม่ไก่เลี้ยงลูกนะคะ แต่เพื่อนๆจะเห็นไหมคะ คอกเนี่ยสะอาดมากนะคะ ดูสิ ไก่เดินกันสบายใจเชิบเลยค่ะ ตัวโตเลยค่ะ แต่คนนี้นะคะ แม่ไก่คนนี้นะคะ เขาบอกนะคะ ดุมากค่ะ เพื่อนน่ะ รักลูกเพื่อนมาก คือเพื่อนน่ะมีลูกเยอะค่ะ แล้วเพื่อนก็ดุมากนะคะ แล้วก็มีในนั้นค่ะ พี่คะ ที่อยู่ในคอกนั้นคืออะไรคะ ไก่ที่ขังในคอกนี่ทำไม
ไอ้นั้น เพิ่งจะฟักลูกยังไม่แข็งแรงมากค่ะ
อ๋อ เราเดินเข้าไปดูใกล้ๆได้บอกคะ
ได้ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวพี่บนเพื่อนจะพาไปดูนะคะ นี่นะคะ เพื่อนนะคะ กำลังฟักไข่
ลูกยังไม่แข็งแรงมากก็เลยต้องขังไว้ให้เขาแข็งแรงสักหน่อยก่อน
นี่ค่ะเห็นไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นไหมคะนี่ค่ะ เพื่อนอยู่ในคอกนะคะ
เพราะว่าถ้าปล่อยไปเล็กๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวกาอะไรมาจับกิน
อ๋อลูกเล็กๆนี่คือต้องอยู่กับแม่เพื่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะปล่อยให้ไปตามลำพังไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะแล้วเพื่อนๆดูนะคะบริเวณนะคะดูกอไผ่นะคะวันนั้นนะคะ ที่โค่นต้นยานานะเพื่อนๆจะดูนะคะ เป็น360องศานะคะเนี่ยดูระยะนะคะ เนี่ยโค่นมานะคะพาดมาขนาดนี้ แล้วก็มีต้นกล้วยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ คอกที่ เลี้ยงเนี่ยโอ้โห ค่อนข้างโอเคค่ะมีความกว้างขวางนะคะแล้วก็มีแนวกอไผ่นะคะยังสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ดูน้องงัวค่ะ เวลาทานหญ้ากันนะคะไม่สนอกสนใจใครเลยค่ะอยากทานก็ทานไปนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ อ้วนทุกคนแล้วดูดิคะ บริเวณพื้นที่ที่ให้เพื่อนอยู่เนี่ยเพื่อนชอบเพื่อนจะเห็นแนวกอไผ่พี่บนคะกอไผ่ที่เห็นในภาพเนี่ยปกตินี่ให้หน่อทานไหมคะเนี่ยกอไผ่เนี่ยค่ะ
หน่อเยอะมากค่ะช่วงหน้าฝนเป็นไผ่ตรงลืมแล้งค่ะ
อ๋อเขาเรียกพันธุ์อะไรนะคะ
ไผ่ตรงลืมแล้ง
ไผ่กอไผ่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยใช่ไหมคะ
ค่ะหน่อใหญ่มากหน่อหนึ่งนี่แกงเลี้ยงได้ทั้งหมู่บ้าน
อ๋อแล้วมีรสชาติเป็นไงคะหน่อไม้
ก็หวานกรอบดีค่ะทำหน่อไม้ดองก็อร่อยแกงก็อร่อย
พี่คะแล้วอย่างเขาเรียกอะไรนะมูลสัตว์นะคะพี่เดี๋ยวเราแพนดูมูลสัตว์นะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูมูลสัตว์ของฟาร์มพ่อเลิศนะคะ ที่เราคุยอยู่นี่เป็นลูกของพ่อเลิศนะคะนี่นะคะอุ๊ย <laughs> ขอโทษนะคะอันนี้ค่ะมูลสัตว์เราไปทำอะไรคะทำไมมันเอียงอย่างนี้ <laughs> เอาขึ้นมาก่อนนี่ค่ะนี่ค่ะดูมูลสัตว์นะคะนี่ค่ะ อย่างเยอะค่ะ
ก็เอามาตากแดดไว้ค่ะ
อ๋อเราตากแดดไว้เท่าไหร่
จะไม่มีกลิ่นนะคะเพราะว่าเลี้ยงตามธรรมชาติ
อ๋อเหรอคะ
พอแห้งเสร็จก็
ต้องตากไว้นานแค่ไหนคะถึงจะใช้ประโยชน์ได้
ประมาณ 2-3 เดือน
ดูนะคะเยอะมากเลยค่ะ
เอาไปใส่ต้นไม้
นี่นะคะเยอะ
ต้นไม้ใส่ข้าวถ้าใส่ข้าวนี่ข้าวจะมีความหอมมากเป็นพิเศษค่ะ
แล้วเพื่อนๆดูนะคะ ปุ๋ยที่เป็น ขี้วัวในฟาร์มพ่อเลิศนะคะงามมากขนาดวัชพืชอันนี้เขาต้นอะไรนี่เราปลูกแล้วขึ้นเองค่ะเนี่ยต้นพวกเนี้ย
ขึ้นเองต้นข่อยค่ะ
ต้นค่อยนะคะเพื่อนไม่ได้ตั้งใจปลูกยังงามเลยดูใบสิคะเขียวสดเลยนะคะพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขียวมากค่ะ
อันนี้ตัดหลายรอบแล้วมันรก
อันนี้เพื่อนบอกว่าตัดหลายรอบแต่ก็ยังรกแต่ว่าด้วยความที่ปุ๋ยอยู่ใกล้คอปุ๋ยอยู่ใกล้บริเวณปุ๋ยเนี่ยเห็นไหมคะพื้นที่เยอะมากนะคะเดี๋ยวดูนะคะพื้นที่ปุ๋ยเนี่ยเยอะมากพื้นที่เยอะขนาดเนี้ยนะคะ ดูสิคะเนี่ย พอมันเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ ต้นข่อยที่อยู่ข้างรั้วน่ะเดินงามไปแล้วเพื่อนคิดดูถ้าเป็นต้นมะยมหรือว่าเป็นต้นมะม่วงเนี่ยเห็นไหมคะ งามเขียวขจีเลยใช่ไหมไม่มีใบเสียเลยใช่ไหมพี่เห็นไหมแนวเนี้ยทั้งแนวค่ะ
ใช่ค่ะใบเขียวเข้มเลย
ค่ะแล้วพื้นที่ของเพื่อนนะไม่ต้องพูดถึงนะคะเป็นแนวธรรมชาติค่ะเห็นไหมคะมีรั้วนะคะ เข้าออกง่ายต้นไม้นี่โอเคมากแล้วก็ยังมีไผ่นี้ไผ่อะไรคะพี่เดี๋ยวเราเดินไปดูไผ่นี้ไผ่อะไรคะ
อันนี้ไผ่พื้นบ้านค่ะ
อ๋อคนละต้น
สองตอนนี้ไผ่พื้นบ้าน
คนละต้นนะคะอ่ะเรามาเดินที่เสบียง ของที่เขาเก็บ ฟางนะคะ นี่ค่ะดูฟางนะคะโอ้โหไม่รวยทำไม่ได้นะคะสต็อกฟางเยอะมากนะคะดูสิคะ ฟางนี่อย่างเยอะนะคะนี่ล้นมาถึงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ใหญ่โตเยอะมาก ดูนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะโอ้โหอย่างนี้ค่ะเยอะเยอะขนาดนี้เลยค่ะ เยอะนะคะนี่นะคะ ดูนะคะ ฟาง อันนี้เขาขายกันยังไงคะพี่ทำไมเราถึงสต็อกได้เยอะขนาดนี้คะพี่ฟาง
ก็พอช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเสร็จก็ เขาก็จะอัดไว้ขายนะคะเพื่อนบ้านที่เขาไม่ได้เลี้ยงสัตว์
ค่ะ
ก็ประมาณ3
ค่ะ
ก้อนร้อยค่ะปีเนี้ยค่ะ
อ่าค่ะอ๋อค่ะคราวนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะเรามาดูน้องวัวอีกสักนิดหน่อยนะคะนี่ค่ะ เชื่องเหมือนกันค่ะเนี้ยเห็นไหมคะ จับได้ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ หูก็เล่นได้นะคะ
อืม
เชื่องสุดๆลูบได้อะไรถูได้ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ เข้ามาติดตามนะคะ
ไม่แย่งกิน
คือแอดมินน่ะเป็นคนชอบน้องวัวมากเลยนะคะ
อันนี้ตาสวย
นะคะ คนนี้ตาสวยค่ะพี่เขาบอกตาสวยนะคะ อยากจะบอกแอดมินนะคะว่าอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะแอดมินเป็นคนชอบน้องวัวมากนะคะก็อยากจะให้มาเห็นธรรมชาติของเพื่อนนะคะว่าฟาร์มเนี้ยเพื่อนน่ะเลี้ยงวัวดีไงก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ เข้ามาชมคลิปของแอดมินนะคะ ฝากเพื่อนๆที่ชอบน้องวัวเหมือนแอดมินนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะและขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการดูน้องงัวนะคะเพราะว่าแอดมินเป็นคนชอบน้องงัวมากเลยค่ะเพราะว่าน้องงัวเนี่ยทำให้แอดมินน่ะมีความสุขมากๆค่ะ
<chuckles>
ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามน้องงัวนะคะแล้วก็มาดูสารคดีพอดีแอดมินมา101ค่ะแอดมินเป็นคนชอบน้องงัวนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะสวัสดีค่ะ
อ่าได้